กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออนฟรีตัวใหม่กันอีกแล้วนะครับผมชื่อแอดออนว่า Time Capsule ฮะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook ให้เราเล่มหนึ่งฮะ นี่ฮะเขาจะมีบอกรายละเอียดวิธีการใช้งานแล้วก็ นี่ฮะ ก็มีบอกเวลาด้วย ก็คือเราสามารถเซตเวลาเป็นเวลาในเกมหรือเวลาจริงๆของโลกเราได้เลยฮะก็คือเวลาในเกมจะเป็น ยี่สิบ นาทีจะเป็น หนึ่ง วันนะครับผม แล้วก็เวลาในโลกจริงก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง วัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มจากที่ต้อง craft ก็คือเป็น Time Capsule นะนี่ โอเค วิธีการ craft ตามนี้เลยฮะ นี่ฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากัน นี่ เดี๋ยวผมขอวางแม่ไว้ ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค นี่ แล้วก็จะมีเป็นตัวละครเดินขึ้นมาอย่างนี้เลย อ่า เฮ้ย แอนิเมชันสวยกว่าที่คิดนะ นี่ฮะ โอ้ โอ้ เท่อะเฮ้ย แอนิเมชันเท่จัง นี่ฮะ โอเค อุ้ย อะไรอะ โอ้ แล้วเดินลงไป เห็นเป็นแอนิเมชันเดินลงไปด้วยนะ เออ เจ๋งดี แต่เราเดินลงไปไม่ได้นะ โอเคฮะ ก็คืออันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงล่ะ เราสามารถฝังของเพื่อ เป็น Time Capsule ในอนาคตได้ ผมก็ เอาจริงๆอ่ะ ผมว่าไอ้เรื่อง Time Capsule เนี่ย คนไทยไม่น่าจะอินกันสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนไทยไม่นิยม เล่นฝังอะไรกันอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่อย่างผมไม่เคยเจอฮะ แถวบ้านผมเนี่ยนะ โอเค พอเราเก็บของที่เราอยากจะเก็บแล้วนี่ฮะ คือของอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเก็บอ่ะ เราก็เก็บเข้ามา แล้วเราก็ปิดเขาเรียกว่าไงอ่ะ เปิดปั๊บ พอเรากดปิดเนี่ย มันจะมีขึ้นเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเลย เป็นหน้าต่าง setup เราสามารถตั้งได้เห็นไหม เราสามารถตั้งเป็นเวลาในเกม หรือเวลาจริงๆของโลกเราได้ฮะ ซึ่งผมจะตั้งค่าเป็นเวลาในเกมแล้วกันนะ แล้วก็อันต่อมาคือ พอนับถอยหลังจนครบเวลาแล้ว มันจะแจ้งเตือนหรือเปล่า ถ้ากดอันนี้คือไม่แจ้งเตือน ถ้ากดอันนี้เป็นการแจ้งเตือนเข้ามาหาเราแบบส่วนตัว ถ้าเปิดอันเนี้ยอันที่สามเนี่ย มันจะเป็นการแจ้งเตือนคนทั้งโลกเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา เซตเวลากัน เดี๋ยวผมขอเซตเวลาไว้ที่สิบวิแล้วกันนะ อ่ะ โอเค แล้วก็ปึ๊บ อ่า มันจะเป็นการนับถอยหลังอย่างเงี้ย สามารถตั้งนับถอยหลังได้สูงสุดคือ สิบห้า ปีเลยนะ ซึ่ง เอ่อ ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่ค่อยอินกับ Time Capsule เท่าไหร่ฮะ โอเคฮะ อาจจะมีคนชอบนะ นี่ฮะ เห็นไหม พอครบเวลาแล้ว มันจะมีแจ้งเตือนมาอย่างนี้ เห็นไหมว่า Time Capsule Unlock แล้ว พิกัด เห็นไหม เขามีบอกพิกัดด้วยนะ ว่าเราเอาไปฝังไว้ที่ไหน ก็ วิ่งไปตามหาตามพิกัดฮะหรือ อาจจะฝังไว้ให้เพื่อนก็ได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ผมอย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยอินกับพวก Time Capsule สักเท่าไหร่ โอเคฮะเดี๋ยวลอง setting ให้มันไกลกว่านี้ อ่ะสิบห้าปี ในเกมนะเวลาในเกม นี่ฮะมันก็จะขึ้นนับถอยหลังเป็น ห้าพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสี่ วัน วันที่เขาบอกนี่คือวันจริงๆหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอ เอาอันสำรองมา test ดูหน่อยนะโอเค ปึ๊บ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  อ่า โอเค แล้วก็ระหว่างรอเดี๋ยวผมขอลองทุบหน่อยนะผมอยากรู้ว่าเราสามารถทุบได้หรือเปล่าถ้าเรานับเวลาไปแล้ว เออแล้วเราจะนับถอยหลังไปทำไมอ่ะ เอออันนี้อันนี้ผมงงจริงๆนะ คือเราจะนับถอยหลังไปทำไมในเมื่อมันทุบได้ อ่า <laughs> เนี่ย โอเคก็คือมันทุบได้อ่ะเอองงมากโอเค เดี๋ยวใส่ของไปแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวตั้งเป็นสิบห้าปี แต่ใช้เป็นเวลาจริงๆนี่เห็นไหมใช้เวลาของโลกเราจริงๆแล้วก็กดล็อก โอ้มันโชว์เป็นสิบสี่ปีเลยฮะก็แสดงว่าไอ้เวลาตรงนี้มันนับเวลาของโลกจริงให้เลย โอเคเฮ้ยเยี่ยมอยู่นะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอลองใส่นี้ไปปึ๊บ แล้วก็อันนี้ตั้งเป็นเวลาในเกมสิบห้าปี อ่าอย่างที่เห็นเลยฮะ ก็คือถ้าเป็นเวลาในเกมสิบห้าปีจะเท่ากับวันจริงๆคือ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วัน แล้วก็อันนี้คือตั้งเป็นเวลาโลกจริงก็คือจะเป็นสิบห้าปีก็นับกันไปยาวๆเลยฮะ แต่ก็ เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยก็คือมันทุบ แล้วเอาออกมาได้อยู่ดีฮะก็เลยแบบเราจะนับถอยหลังไปทำไมกันนะ ถ้ามันเอาออกมาได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมขอลองไปสุ่มดูผมขอเปิด game mode แล้วก็ลองไปสุ่มดูรูปแบบอื่นๆดูหน่อยนะ ว่ามันมีรูปแบบที่แตกต่างกันไหม อ่ะเปลี่ยนฮะเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนตัวละคร ตอนแรกเป็นสตีฟฮะ โอเค อ่าอันนี้เป็นอเล็ก ส่วนตัวละครนี้ผมจำชื่อไม่ได้ฮะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้ฮะ โอเคจริงๆผมบอกต้องบอกว่าผมจำได้แค่ไม่กี่ตัวเองอะ ชื่อตัวละครใน Minecraft เนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวลองไปดูเผื่อมีรูปแบบอื่นอีกหรือเปล่านะ อ่ะเริ่มจะซ้ำๆกันแล้วนะ เออ มีเปลี่ยนสีชุดใช่ไหม เออจะว่ามันมันเริ่มจะซ้ำๆกันแล้วนะก็คือมันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นน่ะ โอเค นี่ครับแต่แอนิเมชันเนี่ยแอนิเมชันผมว่าแอนิเมชันสวยใช้ได้เลยฮะ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Time Capsule ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย